เธอเคยเป็นเหมือนเราบ้างอะ นั่งดูหมีเนยจนร้องไห้ เฮ้ยมันทำให้เราเข้าใจไว้ว่าทำไม น้องเนยอะถึงตกคนเข้าด้อมได้ทั่วประเทศแล้วก็ ตกคนได้หลายประเทศมากขนาดนี้ ซึ่งดาได้ค้นพบ 3 เหตุผลที่น้องเนยแบบมาทำอะไรกับโลกภายในของเรา ข้อ 1 น้องเนยอ่ะ ได้มาทำความ รู้จัก แล้วก็ทำให้เราได้ปลดปล่อยจิตวิญญาณความเป็นเด็ก เด็กน้อยคนนั้นน่ะที่มันอยู่ในตัวเราอ่ะ เราได้ปลดปล่อยเขาออกมา แล้วตอนเนี้ยทำไมดาถึงแบบร้องไห้ มันไม่ได้ร้องไห้ด้วยความแบบเสียใจหรืออะไรนะ แต่มันรู้สึกสั่นสะเทือนแล้วก็รู้สึกถึงเด็กน้อยในตัวเราคนนั้นจริงๆอ่ะที่น้องเนยได้พาเราได้ไปเจอ เพราะว่าความเป็นเด็กน้อยในวัยนั้นอ่ะวัย3 ขวบอ่ะเฮ้ยมันมีความสุขมากนะ ในโลกที่ยังไม่ได้รับรู้โลกของความเป็นจริงอ่ะ มันเป็นโลกที่มันโคตรมีความสุขเลยและซึ่งน้องเนยอ่ะพาเราไป แล้วดาเชื่อว่าแบบ น้องเนยก็คงพาเราทุกๆคนน่ะ ซึ่งดาเห็นแบบมัมหมีอ่ะวัย50วัยแบบเยอะกว่านั้นอ่ะก็ไปหาน้องแบบเยอะมาก และเนี่ยคือสาเหตุหลักที่ทำให้เราอ่ะกลับมามีความสุขเหมือนวัยเด็กอีกครั้ง ส่วนข้อ2ดามองว่าน้องเนยอ่ะฮีลใจเราจริงๆ ซึ่งในโลกใบนี้มันมี ความเครียด มันมีความเหน็ดเหนื่อย มันมีความหนักหนาสาหัสอ่ะ แต่น้องเนยอ่ะ มาช่วยฮีลใจเรา มาเต้นดุกดิก มาหยุมหัวพี่เลี้ยง เฮ้ยมาสร้างความสดใสให้กับโลกใบนี้ มันโคตรมีความสุขเลยจริงๆ แล้วคือคงมีหลายคนน่าจะร้องไห้เหมือนเราแหละมั้ง แต่อาจจะแบบ ไม่ได้มาอัดกล้องนะ แล้วก็ข้อ3อ่ะ น้องเนยอ่ะทำให้เราเรียนรู้ความอดทนมากๆเลย เฮ้ยเราไปเห็นคลิปน้องตอนที่น้องยังไม่ดังอ่ะ น้องสู้เป็นปีเลยนะ คิดดูดิน้องอยู่ในชุดที่มันโคตรร้อนเลยอ่ะ แล้วก็ อดทนมาก น้องไม่มีพี่เลี้ยงลงบันไดคนเดียวไปนั่งนวดขา เฮ้ยชีวิตน้องต้องแบบสู้อะไรมาบ้างวะกว่าจะมาขนาดเนี้ย ร้อนก็ร้อน หนักก็หนัก แถมยังต้องสร้างความสดใสต้อง entertain ต้องสร้างรอยยิ้มให้ผู้คนอีกอะ ทำได้แค่รู้สึกว่า ขอบคุณโลกใบนี้ ขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้มีน้องหมีเนยเกิดขึ้นและทำให้ผู้คนบนโลกใบนี้มีความสุขมากๆ อย่างน้อยที่สุดเลยก็คือตัวดาเองจริงๆ อัดแบบสดๆมากๆเลย ใครรู้สึกเหมือนดาบ้างอะยังไงฝากช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ โอ๊ยใจฟู ดิฉันเป็นมัมหมี่เต็มตัวแล้วเด้อ มีความสุขมาก